นี่นะครับ วันนี้เนาะก็จะมาพามาดูไผ่รวกแดงนะครับผม ไผ่รวกแดงผมก็ปลูกไว้ที่ตรงตรงที่บ้านผมนี่แหละครับเนี่ย โคนลำไผ่ของไผ่รวกแดงก็อยู่ที่ประมาณสักสามสักสองนิ้วถึงสามนิ้วอย่างเงี้ยเนาะ ลำต้นเขาก็ประมาณนี้ครับเนี่ย เนี่ยนะครับผมคือกะ ไผ่รวกแดงเนาะต้นเขาจะสูงประมาณสัก สิบเมตรประมาณนะครับผมหกเมตรถึงสิบเมตรประมาณนี้แหละครับ หน่อเขาก็เยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเขาดูหน่อหน่อเนี่ยปลูกขายลำขายก้าขายหน่อได้หมดนะครับผมปีนี้ผมก็จะเอาไปทำ ก็ขายก้าขายหน่ออย่างเงี้ยเนาะพี่ๆบางคนต้องการปลูกเงี้ยผมก็เออเก็บเก็บหน่อไว้ปีนี้ก็ไม่ได้ตัดหน่อนะ หน่อกอนี้ก็สมมติว่ากอนี้ อ่าก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราจะเอาไว้หน่อนี้ก็เอาไว้ขายลำเราก็ปล่อยหน่อเขาขึ้นเขาก็จะมีหน่อประมาณสัก อ่าประมาณกอนี้ประมาณห้า ห้าถึงหกสิบหน่อได้นะครับเนี่ย กอนี้นะครับผมปล่อยเขาขึ้นหน่อผมเอาไว้ขายก้าพันอย่างเงี้ยเนาะ มันอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะขายประมาณไหนถ้าขายลำก็อยู่ที่ลำหนึ่งประมาณสักอ่าถ้าถ้าพี่ๆเขามาตัดเองก็อยู่ที่ประมาณลำละสิบบาทถึงสิบห้าบาทนะครับ ลำหนึ่งเนาะ ถ้าเราเขาเราตัดขายหน่อก็ถูกสุดก็อยู่ที่ประมาณกิโลละสิบบาทเนาะ ถูกสุดแล้วครับ เนี่ยคือพี่เขาสนสนใจก็ลองลองดูเพราะว่าเป็นไม้ที่ว่าเนื้อแข็งเนาะ เนื้อเนื้อเขาจะแข็งแข็งมากเวลาอ่าเวลามันแห้งมามันก็จะเป็นสีทอง สีทองสวยอย่างเงี้ยครับผมมันวัตถุประสงค์ใช้งานคนละอย่างเนาะ อ่าผมจะลองมานับดูหน่อนะว่าหน่อ ปีนี้มีมันมีเท่าไหร่นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ต้นนี้ก็แล้วกันนะ อ่าหนึ่ง สอง สามสี่ สี่หน่อห้าหน่อหกหน่อ เจ็ดหน่อ แปดหน่อ เก้าหน่อ สิบหน่อนะครับผม แวบอ่าสิบเอ็ดหน่อ สิบเอ็ดหน่อตัวนี้นะครับหน่อหน่ออันนี้มันขึ้นสูงแล้วเนาะ สิบสองหน่อนะครับสิบสองหน่อตรงหน่อตรงนี้มัน มันใหญ่ไปละ สิบสองหน่ออันนี้ยังอันนี้ยังออกไม่หมดนะครับ สิบสองหน่อสิบสามหน่อ สิบสี่หน่อสิบห้าหน่อนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดแล้วค่อยๆลงไล่ไล่ไล่ลงมา สิบห้าสิบหกหน่อ สิบเจ็ดหน่อสิบแปดหน่อสิบเก้าหน่อยี่สิบหน่อยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เว็บ <coughs> เดี๋ยวก่อน สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก อันนี้ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปสูงแล้วนะครับ อ่า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ นี่นะครับ มันขึ้นสูงมาอย่างนี้แล้วนะ เจ็ดสิบแล้วนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด นี่นะครับ นี่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก นี่นะครับ เจ็ดสิบหกแล้วนะครับ เวฟ ลกหน่อย เจ็ดสิบหกเนาะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้านะครับ อันนี้ อันนี้ยังไม่ออกหน่อเดี๋ยวก่อน มีอีกไหม อ่า แปดสิบนี่นะครับ อ่าส่วนนี้ยังไม่ออกหน่อนะครับผมแน่ มีแปดสิบหน่อครับ ต้นนี้เนาะ ถ้าเราเอาไว้เอาเอาเอาไว้ลำ เอาไว้หน่อ มันอยู่ที่พี่เนาะจะกินหน่อก็ได้นะครับกอนี้ กอเดียวนะมีทั้งหมดอยู่แปดสิบหน่อนะครับเนี่ย พี่ๆก็มาดูใบที่บ้านผมเนาะ เนี่ยครับผมผมปลูกไว้ที่บ้านผมเนี่ยแหละครับ พี่ๆเขาปลูกเอาไปขยายลำขยายอ่าเนี่ยแหละครับปกติถ้าเราเอาไว้ลำก็เอาไว้ประมาณสักยี่สิบถึงถึงสามสิบต้นอย่างเงี้ยครับผม แล้วเราก็ตัดไม้แก่ออกไปอย่างเงี้ยประมาณสามสิบหน่อหรือสามสิบต้นได้นะครับ อันนี้ไอ้ผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้านะเขาก็ปล่อยเขาออกอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย อ่าประมาณเจ็ดแปดสิบหน่อแต่แต่แต่ละต้นอย่างเงี้ยเนาะ อ่าอันนี้หน่อข้อข้อดีของเขาหน่อเขาก็จะเยอะเนาะหน่อหน่อไผ่รวกตัวตัวนี้เนาะ ก็เยอะพอๆกับไผ่เลี้ยง นะครับแต่ว่าอันนี้ต้นมันจะสูงจะใหญ่ กว่าไผ่เลี้ยงลำเนาะไผ่เลี้ยงสามฤดูไผ่เลี้ยงสามฤดูต้นเขาก็จะจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเขาไปดูไผ่ไผ่จำพวกไผ่เลี้ยงเนาะ อันนี้เป็นไผ่รวกแดงนะไผ่รวกแดงที่ว่าใช้ในภาคในการปักหอย อ่าทำโครงสร้างทำจันทันทำพื้นทำตรงเงี้ย อ่าทำพวกค้างผักเงี้ยค้างแตงค้างถั่ว อ่าหลายๆอย่างนะค้างคำค้ำกล้วยค้ำลำไยอย่างเงี้ยก็จะใช้ไม้ตัวนี้ซึ่งเขามีความแข็งแกร่งมากเงี้ยครับผมพี่ๆคนไหนที่ว่าต้องการที่ว่าจะใช้ลำ อ่าปลูกขายหน่อมันไม่กอมันไม่รกเนาะอย่างเงี้ย มันก็มันแต่ว่าไอ้ต้นอาจจะไม่ค่อยสวยงาม เนี่ยต้นแก่ๆเขาก็จะออกมาประมาณนี้ครับเนี่ย อันนี้ต้นต้นที่เขาแก่แล้วนั่นอันนี้ปีหน้าก็จะพร้อมที่ที่ที่ผมก็จะตัดละ อันนี้ต้นลำลำที่เขาแก่แล้วนะถ้าลำแก่ปุ๊บเขาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นหน่ออยู่นะอันนี้หน่ออยู่ หน่อกำลังขึ้นนะครับอันนี้ไม้ที่ว่าไม้อ่อนปีที่แล้วยังใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ นะครับผมอยู่ที่ว่าพี่ๆคนไหนจะชื่นชอบในการปลูกไผ่ไผ่ อ่าเขาเรียกว่าไผ่อะไรนะ ไผ่ไผ่รวกแดงขอโทษครับ <laughs> อ่าโอเคนะครับกับกับพานไผ่รวกแดงนะครับเบอร์โทรผมก็เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดนะครับสวัสดีครับ